ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า บทที่หกร้อยแปดรอสถาบันเคอรี่ศัตรูนั้นชัดเจนจักรพรรดิอสูรทมิฬมหาราชเป็นผู้ที่ฆ่าชูรา ถ้าคุณต้องการแก้แค้นสิ่งที่คุณต้องการคือพลังและความแข็งแกร่งเมื่อบรรพบุรุษของเราจักรพรรดิอสูรนกยูงอยู่เหนือมันอย่างแน่นอนและพรสวรรค์ที่คุณมีตอนนี้อยู่เหนือบรรพบุรุษคุณต้องการล้างแค้นชูราเช่นนั้นคุณมีเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆมีเพียงความแข็งแกร่งเท่านั้นที่คุณจะสามารถแก้แค้นได้ ขั้นแรกให้กลายเป็นจักรพรรดิกลายเป็นจักรพรรดิที่แข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิทมิฬแล้วฆ่ามันนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณสามารถทำได้สำหรับเขา หลังจากได้ยินคำพูดของเขาเหมยกงจือก็สูดหายใจเข้าลึกๆแก้แค้นใช่ฉันต้องล้างแค้นเขา ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่เห็นว่าในที่สุดอารมณ์ของนางก็ถูกระดมด้วยตัวเขาเองแล้วจึงกล่าวอย่างเคร่งขรึมดังนั้นขั้นแรกที่คุณต้องทำตอนนี้คือการเอาชนะภัยพิบัติก่อนที่จะข้ามหายนะคุณต้องปรับสภาพและอารมณ์ของคุณเสียก่อนสมดุลคุณต้องไปสู่ความหายนะเมื่อวิญญาณของคุณถึงจุดสูงสุดภายใต้สายตาที่คอยจับตามองของบรรพบุรุษทั้งหมดพรสวรรค์ของคุณโดดเด่นและคุณได้รับการยอมรับจากขนนกสวรรค์มันคงเป็นเรื่องยากมากที่จะก้าวข้ามหายนะดังนั้นคุณต้องเตรียมพร้อม เหมยกงจือกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าฉันต้องเตรียมตัวอย่างไร ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กล่าวว่าประการแรกจิตใจต้องมั่นคงและเจ้าต้องปรับวิญญาณและวิญญาณให้อยู่ในสภาวะที่มั่นคงมากเพื่อให้ร่างกายและจิตวิญญาณของคุณสามารถไปถึงสภาวะสูงสุดด้วยวิธีนี้เมื่อคุณอยู่เหนือหายนะคุณสามารถใช้รัฐที่ดีที่สุดเพื่อเผชิญภัยพิบัติได้ หลังจากการแข่งขันภูมิหลังของคุณไม่มีปัญหาแต่ไม่มีใครรู้ว่าภัยพิบัติจากฟ้าร้องของคุณจะรุนแรงเพียงใดดังนั้นคุณต้องเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ฝ่ายของฉันข้าจะเตรียมเม็ดยาให้เจ้าแล้วเจ้าก็ปรับสภาพได้ด้วยตัวเองเวลาไม่ใช่ของข้าแต่ให้เร็วที่สุด เหมยกงจือก้มหน้าครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วพูดว่าฉันต้องการกลับไปที่วิทยาลัยเคอรี่และทำการปรับเปลี่ยนที่นั่น กลับไปที่วิทยาลัยเคอรี่ราชาปีศาจนกยูงพูดด้วยความประหลาดใจ เหมยกงจือพยักหน้าและกล่าวว่าฉันโตที่นั่นและต้องการกลับไปที่นั่นเพื่อจะได้พักผ่อนบ้าง ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าไม่เป็นไรแต่เวลาไม่นานเกินไปต้องปรับปรุงภายในครึ่งเดือนคุณทำได้หรือเปล่า เหมยกงจือกล่าวว่าได้หลังจากที่ราชาปีศาจนกยูงบอกเธออีกสองสามคำเขาก็ลุกขึ้นและจากไปการก้าวข้ามหายนะของเหมยกงจือและการรวมตำแหน่งของปรมาจารย์ยังคงต้องเตรียมการมากมายด้วยความช่วยเหลือจากแชมป์ของศาลบรรพบุรุษตอนนี้กลุ่มอื่นๆในเมืองไม่มีเสียงคัดค้าน สิ่งที่ลำบากกว่าคือปัญหาภายในของเผ่า ท้ายที่สุดเหมยกงจือไม่ใช่สัตว์ประหลาดนกยูง เธอยังมีเลือดมนุษย์อยู่ตอนนี้มีเสียงที่ไม่ลงรอยกันมากมายในกลุ่ม และถึงกับตั้งคำถามว่าทำไมหัวหน้าเผ่าควรให้ความสำคัญกับการปลูกฝังเหมยกงจือแทนลูกหลานคนอื่นๆในเผ่านกยูงนั้นไม่ใช่ว่าไม่มีลูกที่โดดเด่นเลย เหมยกงจือเพียงแค่เก็บข้าวของและออกจากบ้านบรรพบุรุษของเผ่าอสูรนกยูงอย่างเงียบๆ เธอสวมเสื้อคลุมสีขาวขนาดใหญ่ที่มีหมวกคลุม ซ่อนใบหน้าที่สวยงามของเธอไว้ในหมวก ตราบใดที่เธอก้มศีรษะลงเล็กน้อยจะไม่มีใครเห็นรูปร่างหน้าตาของเธอ แสงสีเงินวูบวาบและเมื่อเธอปรากฏตัวอีกครั้งเธอก็มาถึงเชิงเขาวิทยาลัยเคอรี่ เมื่อมองดูบันไดที่กำลังขึ้นเธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกมึนงงเล็กน้อย หลังจากยืนอยู่ที่นั่น สองสาม นาที เธอก็ก้าวไปข้างหน้าและค่อยๆปีนขึ้นไป เธอยังคงรักวิทยาลัยเคอรี่อยู่มาก เมื่อเธอยังเป็นเด็กเมื่อถูกรังแกในกลุ่มเธอวิ่งกลับไปที่สถานศึกษาที่นี่อย่างน้อยก็ไม่มีใครรังแกเธออาจารย์และเพื่อนร่วมชั้นของเธอยังปฏิบัติต่อเธอดีมาก ขณะที่เธอขึ้นบันไดหัวใจของเธอก็ค่อยๆสงบลงและเธอรู้สึกถึงอากาศบริสุทธิ์จากต้นไม้ เป็นครั้งแรกในรอบกว่าครึ่งเดือนที่ใบหน้าสวยของเธอเปล่งประกาย แค่เดินช้าก็ใช่ สิ่งเดียวที่เขาสามารถทำได้ในอนาคตคือการแก้แค้น แค่ใช้สิ่งที่พี่ชายสอนให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น และใช้เลือดของราชาปีศาจทมิฬเพื่อสักการะพี่ชายของฉัน ความรักสามารถทำให้คนเติบโตได้และความเกลียดชังก็สามารถสนับสนุนความก้าวหน้าของบุคคลได้เช่นกัน ในที่สุดเธอก็มาถึงประตูของวิทยาลัยเคอรี่และประตูบานใหญ่ก็ยังสง่างามอยู่ แต่สายตาของเธอไม่ได้มองไปทางด้านในของสถานศึกษา แต่มองไปที่มุมด้านข้างของประตู ครั้งหนึ่งนางยืนอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานและรออยู่ที่นั่นเป็นเวลานาน และเหตุผลที่เธอต้องการกลับมาไม่ใช่เพื่อสบายใจที่โรงเรียน แต่ให้รอที่นั่นอีกครั้ง ในกรณีที่เขายังมีชีวิตอยู่เขาพูดว่าสามวันตราบใดที่เขาเรียกหาเขาภายในสามวันเขาจะกลับมาแน่นอนเขาจะมาอยู่เคียงข้างเขาแน่นอน แม้ว่าเขาจะยังอยู่ในราชสำนักแต่การเรียกของเขาเองทำให้เขาต้องรีบกลับโดยด่วน แล้วตอนนี้เขาจะกลับมาไหม เดินช้าๆไปยังสถานที่นั้นสถานที่คุ้นเคยนั้นมือของนางยังกดข้อมูลติดต่อที่เขาทิ้งไว้อย่างสั่นสะท้าน พี่ชายฉันรอคุณอยู่ฉันจะรอคุณที่นี่รอคุณสามวันคุณสัญญากับฉันว่าสามวันคุณจะต้องกลับมาแน่นอนคุณจะกลับมาหาฉันแน่นอนอย่าโกหกให้ฉันคุณต้องทำมันนี่คือสัญญาของคุณกับฉัน เมื่อเธอบ่นคำเหล่านี้กับตัวเองน้ำตาก็ไหลเต็มใบหน้าที่อ่อนโยนของเธอแล้ว เวลาที่เธอใช้เวลากับเขาจริงๆไม่นานเวลาที่เธออยู่กับเขานานที่สุดอยู่ในการแข่งขันครั้งนี้อย่างไรก็ตามแม้หลังจากคบกันได้ไม่นานเขาได้ประทับใบหน้าที่สวมหน้ากากไว้อย่างลึกซึ้งในหัวใจของเธอ เธอยังคงจำได้อย่างชัดเจนว่าก่อนที่เธอจะถอยกลับเขาอยากจะขอถ้วยชานมจากเธอแต่เธอไม่ได้ให้มาแต่ในเวลาต่อมาเขาถึงกับยอมสละชีวิตเพื่อตัวเอง เขานั่งลงช้าๆและร้องไห้เงียบๆภายใต้ผ้าคลุม พี่กลับมาได้ไหมกลับมาได้ไหมเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่ดูเหมือนผ่านไปช้ามากในเวลานี้เหมยกงจืออยากให้เวลาผ่านไปช้ากว่านี้เพราะตราบใดที่ยังมีเวลาอีกสามวันเธอก็จะมีความหวังนั้นอยู่ในใจยังคงมีความหวังริบหรี่ แต่เวลาจะผ่านไปกลับมืดมิดและสว่างไสวอีกครั้งวันหนึ่งผ่านไปอย่างเงียบๆมืดแล้วสว่างอีกสองวันแล้วเหมยกงจือรออยู่ตรงนั้นอย่างโง่เขลาฉากที่เธอเคยอยู่กับเขานั้นแอวบเข้ามาในหัวตลอดสองวันที่ผ่านมา เสียไปก็มักจะหวงแหนมากขึ้นใครๆก็เคยได้ยินคำพูดนี้แต่พอมีจริงๆจะมีสักกี่คนที่รู้รักสุดหัวใจ เหมยกงจือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอมีอารมณ์แบบไหนต่อชูร่าสิ่งเดียวที่เธอแน่ใจได้ก็คือเขาได้ฝังมันไว้ในใจของเธอแล้ว ท้องฟ้าเริ่มมืดอีกครั้งและเกือบครึ่งหนึ่งของวันที่สามได้ผ่านไปแล้วเขาไม่มาทั้งที่ในใจเธอมีความหวังเขาไม่มาเลย ความหวังลดลงทุกวินาทีและหัวใจของเธอก็เย็นลงทุกขณะ แต่เธอก็ยังจะรอจนวินาทีสุดท้ายสิ่งที่มาแทนที่ความหวังคือความเกลียดชังยิ่งความหวังน้อยความเกลียดชังยิ่งรุนแรงมากขึ้นจนอารมณ์ของเธอเริ่มเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดฝัน ถ้าเขาแข็งแกร่งพอเขาจะไม่ตายเพื่อตัวเองถ้าไม่ใช่เพราะศัตรูที่แข็งแกร่งขนาดนี้เรื่องนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อคุณแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นคุณสามารถล้างแค้นเขาได้เจตนาฆ่าอย่างเยือกเย็นยังคงอยู่ในหัวใจของเขาและส่วนหนึ่งของสายเลือดที่เป็นของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็เดือดพล่านอย่างต่อเนื่อง ใบไม้กำลังร่วงคุณให้ฉันกวาดด้านนี้ได้ไหมเสียงที่อ่อนโยนดังขึ้นในขณะนี้ทำให้หัวใจของเหมยกงจือที่แช่อยู่ในจิตสังหารตื่นขึ้นในทันใด บทที่หกร้อยเก้าเธอเงยหน้าขึ้นทันทีและเกือบจะโพล่งออกมาพี่ชาย อย่างไรก็ตามเมื่อเธอเห็นใบหน้าที่ค่อนข้างคุ้นเคยและไม่คุ้นเคยความหวังก็พังทลายลงทันที มันเป็นเด็กผู้ชายที่มีรูปร่างผอมเพรียวไหล่กว้างผมสีน้ำเงินกรมท่ายาวของเขาถูกหวีอย่างนุ่มนวลเปล่งแสงสีฟ้าจางๆภายใต้ดวงอาทิตย์ที่กำลังตกดิน เขาหล่อด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนบนใบหน้าของเขาถือไม้กวาดอยู่ในมือและมองดูตัวเองด้วยรอยยิ้ม ไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดที่นี่การแสดงออกของเหมยกงจือเปลี่ยนเป็นเย็นชาในทันทีและเขาพูดเบาๆลองสแกนดูชายหนุ่มพูดด้วยรอยยิ้มฉันบอกว่าไม่ต้องกวาดรัศมีอาฆาตเย็นชาพุ่งออกมาแทบจะในทันทีและควบคุมไม่ได้ในขณะที่ออร่าสังหารถูกปลดปล่อยออกมาเหมยกงจือก็ตื่นขึ้นทันใดถ้าเขาเป็นเพียงพนักงานธรรมดาเขาจะทำได้อย่างไรทนไหมบุกรุกเจตนาฆ่าของเขาเอง ขณะที่เธอรีบถอนเจตนาฆ่าอย่างเร่งรีบเธอได้ยินเสียงอ่อนโยนพูดอย่างไม่สะทกสะท้านพี่เหมยคุณไม่รู้จักฉันเหรอ เมื่อได้ยินชื่อของพี่เหมยเหมยกงจือก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วมองไปที่อีกฝ่ายอีกครั้งรัศมีแห่งการสังหารของนางได้จางลงและอีกฝ่ายก็ยังคงเหมือนเดิมดวงตะวันที่อัสดงส่องแสงเจิดจ้าราวกับเป็นชั้นของแสงสีทองบนเขา ชายหนุ่มยกมืออีกข้างหนึ่งและถ้วยชานมก็ปรากฏบนฝ่ามือของเขาและถูกถือไว้ข้างหน้านายน้อยเมยอ เมื่อเห็นถ้วยชานมนี้เหมยกงจือตกใจและพูดด้วยความประหลาดใจคุณคือ รูปร่างหน้าตาของเขาค่อนข้างคุ้นเคยแต่ร่างนี้เปลี่ยนไปมากเกินไปและรูปร่างหน้าตาของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยแม้แต่สีผมของเขาก็ยังเปลี่ยนไป ใช่ฉันชื่อถังซานพี่สาวคนสวยถังซานยิ้มและเผยให้เห็นฟันขาวทั้งแปดซี่ เมื่อเหมยกงจือมาที่นี่และเรียกชูร่ามันคือตอนที่เขาถอยกลับไปในช่วงเวลาวิกฤตเพื่อให้สามารถมาเร็วกว่านี้เขาได้เสร็จสิ้นการฝึกอย่างรวดเร็วและรีบวิ่งไปโดยเร็วที่สุด ชูร่าตายแล้วและคำสาบานเลือดก็หายไปและรูปลักษณ์ของเขารวมถึงสีผมก็เปลี่ยนไปด้วยแม้ว่าตอนนี้เขาจะบอกว่าเขาเป็นชูร่าเธอก็คงจะไม่เชื่อ ยิ่งกว่านั้นอัตลักษณ์ของชูร่าได้จดทะเบียนกับราชสำนักบรรพบุรุษแล้วและไม่ควรมีอยู่อีกต่อไป ดังนั้นชูร่าหายไปถังซานกลับมาถังซานคุณคือถังซานจริงๆเหรอเหมยกงจือมองเขาด้วยความประหลาดใจและความสนิทสนมที่คุ้นเคยค่อยๆกลับมาเมื่อมองดูผมสีฟ้ายาวของเขาดูเหมือนว่าความสนิทสนมจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยฉันอดไม่ได้ที่จะมีความรู้สึกผสมปนเปกันอยู่พักหนึ่งมีแม้กระทั่งความอยากที่จะรีบวิ่งเข้าไปในอ้อมแขนของเขาและร้องไห้เพื่อระบายความโศกเศร้าภายในของเขา ก็ฉันเองพี่เหมยฉันได้ยินมาว่าเธอเคยตามมาหาฉันมาก่อนขอโทษด้วยเพราะฉันถูกโรงเรียนเรียกให้ล่าถอยฉันก็เลยฝึกอย่างสันโดษเมื่อฉันจากไปฉันจะมาที่สถานศึกษารอคุณอยู่ในที่สุดก็เจอคุณถังซานถามด้วยรอยยิ้ม ดูท่าทางเศร้าๆของเธอหัวใจเขาเจ็บและเจ็บมากจริงๆอย่างไรก็ตามชูร่าไม่เหมาะที่จะปรากฏตัวและไม่เหมาะที่จะอธิบายตัวตนของเขาในฐานะชูร่าในตอนนี้ ดวงตาของเหมยกงจือมืดลงอีกครั้งฉันมารอเพื่อนที่นี่ โอ้ถังซานไม่ได้ถามว่าเป็นใครแน่นอนว่าเขารู้ว่าเธอกำลังรอใครอยู่ คุณรออามานานหรือยังเหลืออีกสองวันครึ่งกับอีกครึ่งวันเหมยกงจือกล่าว คุณหิวไหมฉันจะซื้อของให้คุณกินถังซานพูดอย่างเร่งรีบ เหมยกงจือมองถ้วยชานมในมือแล้วส่ายหัวเบาๆไม่จำเป็นขอบคุณทำไมผมของคุณถึงเปลี่ยนสี ถังซานกล่าวว่าน่าจะเป็นเพราะว่าสายเลือดมีการกลายพันธุ์ดังนั้นมันจึงมีการเปลี่ยนแปลงเป็นการกลายพันธุ์ที่ดีไม่ต้องกังวลไป เมื่อมองดูรอยยิ้มอันสดใสบนใบหน้าของเขา ความเย็นชาในหัวใจของเหมยกงจือก็ละลายไปเล็กน้อยโดยไม่ทราบสาเหตุ งั้นก็ไปก่อน เหมยกงจือพยักหน้าให้เขา ถังซานพูดว่า ตกลง หลังจากพูดแล้วเขาก็หันหลังกลับและจากไป เมื่อมองดูหลังเขาจากไปเหมยกงจือก็อดรู้สึกแปลกๆไม่ได้ด้วยเหตุผลบางอย่างหลังจากเห็นเขา ความโศกเศร้าดั้งเดิมในหัวใจของเขาก็ค่อยๆหายไปอย่างลึกลับและแม้แต่ความหวังที่กลายเป็นความสิ้นหวังในหัวใจก็เพิ่มขึ้น เมื่อเธอรู้สึกท้อถอยใครบางคนที่อยู่ห่างออกไปเพียงสิบกว่าเมตรก็กลับมา คุณโอเคไหม ถังซานถามอย่างไม่แน่นอนมองดูใบหน้าซีดของเหมยกงจือ เหมยกงจือเหลือบมองเขาแล้วพูดว่า ไม่ค่อยดี ทัศนคติของเธอที่มีต่อเขาดูเย็นชาอย่างเห็นได้ชัด หายไปนานมากแล้วที่เธอหายตัวไป และเธอบอกว่ามันเป็นการล่าถอยอย่างไรก็ตามเธอก็ถามจางฮาวซวนด้วยก็ยังไม่มีข่าวคราวจากเขาการล่าถอยนี้ปิดลงได้อย่างไร ฉันจะรอที่นี่กับคุณ ถังซานพูด ไม่คุณทำงานของตัวเองได้ฉันจะรอที่นี่คนเดียว เหมยกงจือส่ายหัวให้เขา เมื่อรู้สึกถึงทัศนคติที่ไม่แยแสของเธอที่มีต่อเขาถังซานอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตะลึงงัน ด้วยนิสัยของราชาแห่งเทพเจ้าในยุคของเขา เขารู้สึกคับข้องใจจริงใจจริงในเวลานี้แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเป็นเพราะตัวตนของเขาเอง เหมยกงจือก็ไม่น่าแปลกใจแต่เขามีความรู้สึกในใจซึ่งแปลกมาก หลังจากที่เหมยกงจือบอกให้ปล่อยเขาไป เขาก็หลับตาลงด้วยตัวเองยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆและรอต่อไป เมื่อเห็นเธอเช่นนี้ถังซานก็รู้สึกกังวลเล็กน้อยและอยากจะบอกเธอว่าเขาคือชูร่าจริงๆและเขายังอยู่ที่นั่น แต่ถ้าพูดความจริงก็ยิ่งอธิบายยากขึ้นที่อธิบายยากที่สุดคือทำไมฉันถึงมีพละกำลังและประสบการณ์ที่แข็งแกร่งเช่นชูร่าในวัยที่แท้จริง ประสบการณ์การต่อสู้ดาบอาชูร่าและมหัศจรรย์แห่งท้องฟ้ามาจากไหนกันหมดถ้าเขาบอกเธอว่าเขาเป็นสามีของเธอในชีวิตก่อนหน้านี้ เขาคงโดนเหมยกงจือทุบตีโดยตรง เห็นได้ชัดว่าเธออารมณ์ไม่ดีสำหรับเขาในตอนนี้ ดังนั้นถังซานไม่รู้ว่าต้องทำอะไรในเวลานี้ อับอายยิ่งกว่าการเผชิญหน้ากับการไล่ตามของจักรพรรดิ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเลือกที่จะยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆและมองดูเธอแบบนั้นตราบใดที่เขาอยู่เคียงข้างเธอเขาก็รู้สึกปลอดภัยในใจ ฉันไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน เมื่อเหมยกงจือลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาตกใจเมื่อพบว่าถังซานยืนอยู่ตรงนั้น จ้องมองมาที่เขาตลอดเวลาเมื่อเห็นเธอลืมตาเขาก็ยิ้มให้เธอเช่นกัน เหมยกงจือขมวดคิ้ว ทำไมยังไม่ไปอีก ไม่เป็นไรวันนี้ฉันไม่มีอะไรพิเศษฉันจะยืนอยู่ตรงนี้กับคุณ เหมยกงจือพูดอย่างโกรธเคือง งานกวาดทำอย่างเกียจคร้านเหมือนคุณได้ไหม ถังซานกล่าวว่าทุกอย่างในวิทยาลัยได้รับการทำความสะอาดแล้วไม่เป็นไร เหมยกงจือกลอบตาใส่เขาไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่ยืนที่นี่ถ้าคุณต้องการแม้ว่าเธอจะบอกว่าเธอกำลังไล่เขาไปแต่ที่จริงแล้วตั้งแต่เขามาด้วยเหตุผลบางอย่างความโศกเศร้าในใจของเธอก็ค่อยๆคลายลงเล็กน้อยอาจเป็นเพราะมีคนอยู่ที่นั่นเพื่อไปกับเธอ เวลาผ่านไปทีละนาทีท้องฟ้าเริ่มช้าและสามวันก็มาถึง สีหน้าของเหมยกงจือก็ค่อยๆเริ่มเปลี่ยนไปไม่สามารถปกปิดความวิตกกังวลที่เห็นได้ชัดได้และดวงตาก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดง ถังซานจ้องมองมาที่เธอดังนั้นเขาจึงสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในตัวเธอได้ชัดเจนเมื่อเห็นฉากนี้หัวใจของเขาก็เจ็บปวดอย่างช่วยไม่ได้แม้จะอึดอัดใจเล็กน้อย วิธีการทำตัวเองควรทำอย่างไรคุณจะบอกความจริงกับเธอไหมเธอรับได้ไหม ท้องฟ้ามืดครึ้มอีกครั้งและหลังจากสามวันเวลาเหลือเพียงเล็กน้อยร่างของเหมยกงจือสั่นเล็กน้อยและมีความเยือกเย็นเล็กน้อยภายใต้ลมกลางคืน ใบหน้าที่สวยงามของเธอก็ซีดลงริมฝีปากสีแดงของเธอเม้มแน่นและเธอก็ดึงคอนแทคเตอร์ที่ชูร่าทิ้งไว้ให้เธออย่างนุ่มนวล น้ำตายังคงสั่นคลอนในดวงตาของเขาราวกับว่ามันกำลังจะไหลลงมาทุกเมื่อ ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆเหตุผลที่ถูกทิ้งไว้ในทันทีเขาก้าวไปข้างหน้าสองก้าวมาหาเหมยกงจือยกมือขึ้นและจับไหล่ของเธอ เหมยกงจือที่กำลังเศร้าโศกอยู่มากจู่ๆก็ตะลึงเมื่อเขาจับไหล่ของเขาจากนั้นความเศร้าโศกในใจก็เปลี่ยนเป็นความโกรธคุณทำอะไรเขายกมือขึ้นแล้วตบหน้าอกของถังซานด้วยฝ่ามือ ด้วยการปังเหมยกงจือตะลึงเมื่อพบว่าถังซานที่อยู่ข้างหน้าเขายังคงนิ่งอยู่เมื่อเขาตบฝ่ามือ แม้ว่าเธอจะไม่ได้ใช้พละกำลังมากเกินไปแต่ไม่ว่ายังไงเธอก็ยังเป็นฐานการบ่มเพาะระดับสูงสุดอันดับเก้า เขาเป็นแชมป์ทั้งสองของศาลบรรพบุรุษเสี่ยวเหมยไม่ต้องกังวลฟังฉันนะเสียงของถังซานเปลี่ยนไปนั่นเป็นเสียงของชูร่า